ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับทัศนศิลป์ในวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็จะเป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ผลงานทัศนศิลป์นะคะล้วนมีปรากฏอยู่ในแต่ละวัฒนธรรม ซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์นะคะขึ้นมาก็ล้วนแต่ต้องการความตอบสนองนะคะ ความต้องการของสังคมทั้งสิ้นนะคะสำหรับสังคมไทย ผลงานทางด้านทัศนศิลป์มีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างสรรค์งานมีอยู่หลายปัจจัย วัฒนธรรมหมายถึงวิถีการดำเนินชีวิต ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม จารีตประเพณี พิธีกรรม และภูมิปัญญา ซึ่งกลุ่มคนและสังคมได้ร่วมสร้างสรรค์ สั่งสม ปลูกฝัง สืบทอด เรียนรู้และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยค่ะ วัฒนธรรมไทย ก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีส่งน้ำพระ ประเพณีแห่นางแมว ประเพณีสงกรานต์ค่ะ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีปล่อยโคม ประเพณีตักบาตร ประเพณีผีตาโขน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากตัวอย่างของประเพณีในแต่ละภาคนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ประเพณีไทยหรือวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็จะมีมากกว่าตัวอย่างนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างมาเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ